สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Best Living Chiangmai ค่ะ ตอนนี้นะคะชี้ยืนอยู่ที่ตำบลหนองหานนะคะอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โครงการ Life สันทรายนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลสันทรายมากๆเลยนะคะ คือถ้าเกิดว่าเจ็บป่วยหรือว่าเป็นอะไรฉุกเฉินนะคะ ไปโรงพยาบาลสันทรายก็ใกล้นะคะ และบ้านตัวอย่างที่เราจะพาท่านผู้ชมมาชมกันภายในวันนี้นะคะ จะเป็นบ้านแฝดค่ะ จริงๆ โครงการนี้นะคะท่านผู้ชมเขาจะมีบ้านอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 type นะคะ ก็จะเป็นบ้านแฝดนะคะ บ้านเดี่ยวแล้วก็เป็นทาวน์โฮมนะคะ แต่วันนี้ค่ะเราจะพาท่านผู้ชมนะคะมาชมเป็นบ้านแฝดนะคะ ที่ไอตัวที่มันเชื่อมกันติดกันกับเพื่อนบ้านนะคะ จะเป็นแค่ตัวห้องน้ำเท่านั้นเอง และราคานะคะก็น่ารักมากๆเลยน่ารักเหมือนตัวบ้านเลยนะคะ ราคาเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปบอกกันข้างในดีกว่านะคะโอเค เดี๋ยวพาท่านผู้ชมนะคะ มาชมบริเวณรอบๆกันก่อนนะคะ เมื่อกี้ที่เราเดินทางกันมานะคะ เดินทาง เมื่อกี้เราเดินกันมาตรงนี้จะเป็นถนนเมนของโครงการค่ะท่านผู้ชมถนนกว้างมากๆ โครงการนี้นะคะ ถนนเมน 12 เมตรค่ะ แล้วก็ เขาจะมีส่วนกลางด้วยก็คือมีรปภ.นะคะ รักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง มีสนามเด็กเล่นให้ด้วยนะคะ และก็เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ชอบออกกำลังกายเดินเล่นจ็อกกิ้งนะคะ ตอนเช้าตอนเย็น เดินไปในโครงการได้เลยค่ะ โครงการนี้เป็นโครงการใหญ่นะคะ มีบ้านกว่า100หลังเลย เข้ามาด้านในนะคะท่านผู้ชม บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณโรงจอดรถของตัวบ้านนะคะ จอดรถได้ 2 คันนะคะเดี๋ยวบอกที่ดินกันก่อนที่ดินนะคะ เริ่มต้นจะอยู่ที่ 38 ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอยเนี่ย 92 ตารางเมตร มีทั้งหมดด้วยกัน 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ และก็ 2 ที่จอดรถนะคะ ราคานะคะ ราคาขายจริงๆควรจะขายอยู่ที่ประมาณ 1.89 ล้านบาท แต่เขาลดราคาค่ะ ก็คือราคาขายเนี่ยตอนนี้จะอยู่ที่ 1.65 ล้านบาทนะคะ หรือ 1,650,000 บาทเท่านั้นนะคะ ก็จะได้บ้านแบบนี้ไปเลยค่ะ แล้วก็ แปลงนี้นะคะจะเป็นบ้านตัวอย่างค่ะ บ้านตัวอย่างเนี่ยพื้นที่จะเยอะมานิดนึงก็คือ 45 ตารางวานะคะ แต่หลังอื่นๆนะคะ จะเท่ากันหมดเลยก็คือ 38 ตารางวาค่ะ เดี๋ยวชี้จะพาท่านผู้ชมนะคะ เดินไปรอบๆบ้านกันก่อนเอาไปดูนะคะ ตามมากันเลย บริเวณสนามหญ้าข้างบ้านนะคะเขาจะปูหญ้าให้ฟรีค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ถ้าเป็นหลังที่เขาขายจริงๆนะคะ บ้านเปล่าที่ขายจริงๆเนี่ยระยะตัวบ้านกับกำแพงนะคะ จะกว้างอยู่ 2 เมตรนะคะ กว้างมาก 2 เมตรเลยนะคะเนี่ยค่ะ แต่อันนี้จะเป็นบ้านตัวอย่างนะคะ ที่ดินเขาจะเพิ่มขึ้นมานิดนึงค่ะไปกลับเข้าไปเดี๋ยวจะไปอธิบายกันเพิ่มเติมนะคะสำหรับตัวบ้าน ของแถมเยอะมากบอกเลยนะคะ ในราคานี้ อย่างแรกเลย หลังคาโรงจอดรถค่ะ นี่เลย ก็ติดตั้งฟอยล์กันความร้อนมาให้ด้วยนะคะ หลังคาโรงจอดรถไม่ต้องมาทำใหม่แล้วนะ มันจะได้แบบเหมือนกันทั้งโครงการค่ะ แล้วก็โซนฝั่งนี้เอามาดูตรงนี้กันก่อน เนื่องจากว่าเขาเป็นบ้านแฝดใช่ไหมคะท่านผู้ชม ก็จะมีส่วนหนึ่งที่ติดกันกับเพื่อนบ้านนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำเท่านั้นเอง ตรงนี้นะคะ ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำแต่ละบ้านเนี่ยค่ะ ไปเข้าไปดูในตัวบ้านกันเลย บ้านน่ารักมากๆเลยอะค่ะ เป็นสไตล์มินิมอลผสมผสานกับโมเดิร์นนะคะ เข้ามาชมข้างในกันค่ะ ของแถมนะคะที่ท่านผู้ชมจะได้อีกหลายอย่างเลย <laughs> อย่างต่อไปอย่างนี้ดีกว่า ก็คือผ้าม่านนะคะท่านผู้ชมก็คือไม่จำเป็นต้องมาติดตั้งผ้าม่านเองแล้วนะคะ จะมีผ้าม่านเนี่ยที่แถมให้ แต่ผ้าม่านเนี่ยเดี๋ยว ทางโครงการจะจัดหาให้นะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นผ้าม่านในรูปแบบไหนค่ะ แต่ก็ มีผ้าม่านแถมให้ แล้วก็ที่สำคัญก็จะมีมุ้งลวดแถมให้ด้วยนะทุกคน เข้ามาปุ๊บตรงบริเวณนี้นะคะ จะเป็นโถงรับแขกนะคะ ที่มีเพดานนะคะ สูงถึง 3 เมตรเลย จริงๆไม่ใช่แค่ห้องรับแขกนะคะ ที่เพดานสูงนะคะ แต่ตัวบ้านนะคะเขาทำเพดานไว้สูง 3 เมตร ทั่วบริเวณเลยนะคะ ก็ทำให้บ้านเนี่ยมันดูโปร่งนะคะ แล้วก็ไม่ร้อนค่ะท่านผู้ชม ตัวตรงนี้นะคะระหว่างโซฟานะคะระยะจากโซฟาไปจนถึงบริเวณช่วงที่ดูทีวีนะคะ ระยะห่างโอเคเลยพอสมควรนะคะ ถือว่าโอเคใช้ได้ไม่ได้แบบแคบอะไรอย่างเงี้ยระยะสายตาโอเคมากๆ เดี๋ยวโซนต่อไปเราจะพามาชมโซนตรงนี้กัน ตรงนี้นะคะจะเป็นครัวค่ะ เขาทำครัวมาให้ดูนะคะ เป็นตัวอย่างนะคะ แต่ที่เขาจะแถมให้นะคะ ก็คือมีเคาน์เตอร์ครัวนะคะ แล้วก็ซิงค์ล้างจานแถมมาให้นะ ส่วนตรงเนี้ยพวก built-in อะไรต่างๆ อันนี้เขาจะแบบทำมาให้เป็นไอเดียนะคะ ว่าแบบเอ้ยถ้าใส่แล้วมันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ ส่วนฝั่งนี้ค่ะก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารโซนที่เราทานข้าวกันนะคะ ก็ใครชอบแบบดีไซน์แบบมินิมอลมูจิหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบเอาโต๊ะไม้มาวางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถตกแต่งได้เองหมดเลยค่ะ ปามาดูโซนซักล้างด้านหลังกันต่อดีกว่า สิ่งที่เขาจะแถมอย่างถัดมานะคะ ก็คือจะเป็นปั๊มน้ำแท้งน้ำ 1,000 ลิตรนะคะ และโซนบริเวณนี้นะคะ ก็ปูกระเบื้องนะคะ ไว้เรียบร้อยแล้วยาวๆเลย แล้วก็แถมยังมีกันสาดนะคะเนี่ยค่ะกันฝนนะคะทำมาให้แล้วด้วยเผื่อว่าใครอยากจะทำครัวนอกนะคะ ก็จะ มีไอเนี่ยบังฝนไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ ป่ะกลับเข้าไปดูข้างในกันค่ะ มาดูห้องน้ำกันก่อน ห้องน้ำห้องแรกจะอยู่ตรงฝั่งนี้ค่ะ ที่ติดกันกับเพื่อนบ้านนะคะ มาดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำนะคะไม่ได้เล็กๆเลย ห้องน้ำกว้างนะคะ แล้วก็ตกแต่งโทนสีอะไรที่แบบว่าดูสะอาดแล้วก็สบายตามากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เขาจะแถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่นเขาจะแถมให้2เครื่องนะคะ แต่ที่ยังไม่เห็นเนี่ยก็เพราะว่าเขายังไม่ได้ติดตั้งอ่ะก็ถูกไง ยังไม่ได้ติดตั้ง เพราะว่าถ้าเกิดว่าติดตั้งไปแล้วปุ๊บเนี่ย เขา พวก warranty นะคะ มันจะเริ่มเดิน นะคะ ก็เขาก็เลยยังไม่ติดตั้ง แล้วตรงนี้เขาจะทำเป็นช่องแสงไว้ให้นะคะเนี่ยค่ะ เผื่อว่าใครที่อยากจะเปิด เอาอากาศนะคะ หรือว่าระบายกลิ่น เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ว่าระบายไอ้น้ำอะไรอย่างเงี้ย เวลาเราอาบน้ำก็เปิดได้เนี่ยค่ะ ทำให้ตอนกลางวันเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องเปิดไฟเลยก็ได้นะคะตรงเนี้ย เพราะว่าช่องแสงเขาทำกว้างมาก สุขภัณฑ์เขาใช้ของโตโต้นะคะ ทั้งชักโครกแล้วก็อ่างล้างหน้านะคะ เนี่ยค่ะ ชักโครกก็เป็นฝาแบบ soft close ด้วย โอเคมากๆเลยอ่ะ เนี่ยนะคะ อย่างสายฉีดที่เขาก็เลือกใช้แบบนี้นะ แบบเอ้ยของอย่างดีเลย อันนี้ของ American Standard ค่ะท่านผู้ชม เฮ้ย อันนี้ดีมาก เนี่ยค่ะ บ้านราคาล้านกว่า โอเคเลย โซนนี้ก็แบบมีโซนที่เขาไว้ตกแต่ง อาจจะตกแต่งเป็นแบบแนวก่อนจะออกบ้านอะไรเงี้ย สามารถเช็คตัวเองในกระจกอะไรแบบนี้นะคะ ว่าแบบเอ้ยดูดีหรือยังอะไรเงี้ยนะคะ เนี่ยเห็นไหมเสื้อมันขึ้นมา อ่ะ ไปดูโซนอื่นกันต่อค่ะ สองห้องนอนที่เหลือนะคะ มานี่เลย ไปดูห้องแรกกันค่ะ ห้องแรกที่อยู่ทางด้านหน้าบ้านนะคะ มาเลยค่ะ ในห้องนี้นะคะเขาใส่เตียงนะคะ เป็นเตียง 5 ฟุตนะคะ แต่จริงๆใส่เตียง 6 ฟุตสบายเลย เพราะว่าพื้นที่ข้างเตียงทั้งสองฝั่งนะคะ เหลือเยอะมาก คือแบบเวลาบางคนนอนแล้วแบบเอี้ยวตัวลงอ่ะ มันต้องใช้พื้นที่เยอะนิดนึงนะคะ แล้วมันจะดูไม่อึดอัด อันนี้ขนาดใส่ตู้เสื้อผ้าแล้วนะ ยังมีพื้นที่แบบเหลือตรงทางเดินเนี่ยเยอะมากๆเลย เนี่ยค่ะ ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็น built-in โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ มีพื้นที่เหลือถ้าเรามาจัดห้องเองนะคะ ก็ยังมีพื้นที่ที่จะสามารถวางตู้เสื้อผ้าแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งได้ค่ะ ห้องนี้นะคะ Master Bedroom ค่ะ เขาก็พิเศษนิดนึงก็คือเขาจะมีห้องน้ำในตัวนะคะ นี่เลย เข้ามาเลยค่ะ ห้องน้ำห้องนี้กว้างมากเลยค่ะ นี่เลย ตรงอ่างล้างหน้านะคะ เขาจะทำไว้กว้างเพื่อที่เราจะสามารถวางของอุปกรณ์แปรงฟันยาสีฟันหรือของอะไรต่างๆ วางให้ได้แบบเยอะเลยนะคะ แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นโซนแบบอาบน้ำนะคะนี่ แล้วช่องแสงใส่เหมือนกันเลยนะคะ มีช่อง service ด้านบนด้วย เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนอีกห้องกันค่ะ พื้นของเขานะคะ ปูเป็นแกรนิโตนะคะ60คูณ60 เซนค่ะท่านผู้ชม ส่วนหลังคานะคะใช้ของ CPAC SCG ค่ะดูใช้ของดีเลยนะ มาดูห้องนี้กัน ห้องนี้นะคะเขาแต่งโชว์นะคะ เป็นแบบเตียง3ฟุตครึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่อย่างที่บอกเลยว่ามันสามารถใส่เตียงประมาณ 5-6 ฟุตได้สบายนะคะ แถมตรงเนี้ยอันนี้เขาทำ built-in แบบยื่นออกมานะ มันก็จริงๆมันจะมีพื้นที่ยังเยอะอยู่ค่ะ แต่เขาทำ built-in ยื่นออกมา นี่เลยห้องจริงๆห้องคล้ายกันเลยนะคะ ก็ทั้งสองห้องอะค่ะ นี่ แล้วก็ที่นี่นะคะเขาเป็นโครงการจัดสรรนะคะเขาจะมีค่าส่วนกลาง ซึ่งค่าส่วนกลางเนี่ยก็อยู่ที่ 450 บาทต่อเดือนนะคะ เขาจะมีส่วนกลางนะคะ หลายจุดเลยนะคะ หน้าบ้านตรงนี้ก็มีนะคะ ด้านในก็มีเหมือนกัน ก็คือจะมีสนามเด็กเล่นด้วย มีของเล่นเด็กอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็จะมีรปภ.นะคะ รักษาความปลอดภัย มีการนำเงิน ค่าส่วนกลางเนี่ยไปพวกบำรุงรักษาพวกถนนหนทาง maintenance อะไรต่างๆนะคะ เพื่อที่เวลาเราอาศัยอยู่ไปเรื่อยๆนะคะ บางทีถนนอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบ ทรุดโทรมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังมี เจ้าตัวค่าส่วนกลางเนี่ยค่ะที่จะเอามากระจายใช้ในงบตรงนี้นะคะทำให้บ้านเนี่ย ดูดีอยู่ตลอดนะคะทำให้โครงการบ้านเนี่ยดูดีตลอดนะคะ แล้วสมมติเผื่อว่าในอนาคตเราอยากจะขายหรือปล่อยเช่าอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ได้ราคานะคะ มากกว่าโครงการที่เขาแบบ ยกถนนให้เป็นสาธารณะอะไรประมาณนี้ค่ะ สำหรับการเดินทางมาที่โครงการ Life Sansai ที่นี่นะคะ สมมุติว่าเราเริ่มต้นจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ เราขับตรงไปอีกนะคะ ตรงไปจนกว่าจะเจอโรงพยาบาลสันทรายอยู่ซ้ายมือ หลังจากนั้นท่านผู้ชมนะคะจะเห็นไฟแดงนะคะ ตรงผ่านไฟแดงไปก่อนนะคะ หลังจากนั้นมันจะมีทางนะคะ ให้เลี้ยวซ้ายค่ะ อันนั้นเราก็กด GPS ไปได้นะคะ ชื่อโครงการว่า Life Sansai นะคะ เขาจะให้เราเลี้ยวซ้ายเข้าไป เลี้ยวเข้าไปเนี่ยขับตรงไปไม่ถึง 1 กิโลเมตรนะคะ โครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือก็จะเจอแล้วค่ะ อันนี้ค่ะก็คืออยู่ใกล้กับโรงพยาบาลสันทรายนะคะ ไม่ไกลเลย แล้วก็คนส่วนใหญ่นะคะที่อาศัยอยู่ที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่ก็ทำงานนะคะ อยู่ที่เทศบาลบ้างนะคะ อยู่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ก็มีนะคะ แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีพนักงานด้วยนะคะ และรายละเอียดอื่นๆนะคะ ถ้าหากว่าใครสนใจอยากจะเข้าชมโครงการนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อนะคะมาที่เซลล์โครงการเบอร์นี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เขาก็ฟรีโอนด้วยนะคะ ราคาบ้านแล้วก็ฟรีโอน ถือว่าโอเคแล้วก็คุ้มมากๆเลย โอเคสำหรับวันนี้นะคะชีก็มาฝากกันเพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าเราจะพากันไปที่ไหน ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ